บางครั้งเราผิดประเด็นไปแล้วเราก้าวไปผิดจุดนะครับสร้างความร้าวฉานนั้นเป็นมันเป็นงานของซาตานมากกว่านะครับหากเราเป็นผู้ที่สร้างความร้าวฉานวันนี้นะครับลองสำรวจตัวเองดูนะครับเราสร้างความร้าวฉานนะครับ เป็นงานของซาตานไม่ใช่งานของเรานะครับวันนี้เราถอนตัวออกมานะครับถอนตัวและถอนใจออกมาทันทีและก้าวไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์ดีกว่า สร้างความสมานฉันท์คืองานของพระคริสต์ พระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อจะประสานรอยร้าวระหว่างมนุษย์เองที่ทำบาปกับพระเจ้าให้เป็นหนึ่งเดียวกันนี่คืองานของเราไม่ใช่การสร้างความร้าวฉาน บางครั้งเราป้ายไปมั่วครับป้ายไปจนทำให้สังคมเอ้ยทำให้ชีวิตของเราเลอะเทอะเละเทะไม่สวยงามและบางครั้งทำให้สังคมที่เราอยู่ที่นี่ แปดเปื้อนไปด้วยและสังคมที่ไม่สะอาดพระเจ้าจะอยู่ได้หรือเปล่า วิเคราะห์ดูให้ดีนะครับสังคมที่พระเจ้าสังคมที่ไม่สะอาดพระเจ้าจะอยู่ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับวันนี้หากเราอยากจะให้สังคมที่นี่เปลี่ยนไปด้วยความหวังเปลี่ยนไปด้วยสันติสุข เปลี่ยนไปด้วยในทุกๆสิ่งทุกอย่างในความเป็นของพระเจ้านั้นวันนี้ทำความสะอาดช่วยกันทำความสะอาดไอ้เราที่แปดป้ายให้หมดเราทำความสะอาดให้หมด ทำความสะอาดให้สะอาดเพื่อจะเป็นที่เหมาะสมให้กับพระเจ้าได้มาประทับนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราชุมชนของเราอาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับ อย่างนี้ค่อยจะอย่างชั่วหน่อยนะครับเราจะช่วยกันในการที่จะ รื้อฟื้นนะครับสังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นในสังคมที่นี่นะครับ แล้วนะครับถ้าพระเจ้าไม่มีส่วนในชีวิตของเราเราก็เหนื่อยเปล่าเมื่อกี้พูดถึงการสร้างชีวิตของเราไปแล้ว ด้านชีวิตส่วนตัวและด้านการอยู่ในสังคมนะครับ และนี่นะครับสำหรับครอบครัวนะครับการสร้างครอบครัว ในนี้บอกว่าถ้าพระเจ้ามิได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างบ้านก็เหนื่อยเปล่านะครับกำลังพูดถึงครอบครัวละ ผมจะพูดถึงครอบครัวนะครับ ถ้าครอบครัวเนี่ยไม่มีพระคริสต์ก็ไม่มีชีวิตด้วยเช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยบางคนเคยฟังไหมครับบอกว่าแต่งงานเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยอย่ามานะอย่าแต่งงานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะตกนรกนะครับ จริงๆแล้วนะครับครอบครัวที่มีพระเยซูคริสต์ที่นั่นก็คล้ายสวรรค์บางครั้งเนี่ยครอบครัวเนี่ยมักจะเจอปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องการปรับตัวเนี่ยมันมันเป็นปัญหาที่บางครั้งไม่ลงตัวและบางครั้งไอ้ปัญหาที่ไม่ลงตัวเนี่ยทำให้จิตใจห่อเหี่ยวแต่วันนี้นะครับ ผมอยากจะหนุนใจผู้ที่มีครอบครัวและผู้ที่อยากจะมีครอบครัวนะครับในอนาคตและผู้ที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวในอนาคตนะครับนำพระเยซูคริสต์นำพระเจ้าเข้ามาอยู่ในครอบครัวของท่านแล้วครอบครัวของท่านจะมีชีวิตชีวา นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีพระเจ้าก็มีชัยชนะเหนือปัญหาบางครั้งเนี่ยในครอบครัวมีปัญหามากมายแต่มีพระเจ้านะครับในครอบครัวของเราพระเจ้าจะเป็นทางออกให้กับเราทุกๆคนนะครับ ในชีวิตไปแล้วนะครับในครอบครัวไปแล้วด้านการงานนะครับในประการที่หนึ่งอยู่นะครับในด้านการงาน ผมจะขอแค่สองประการเท่านั้นนะครับวันนี้ในด้านการงานนะครับตรงนี้ทุกๆคนมีการงานแล้ว เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรมากมายได้ เราสอนละวีเรานำเพลงเราเทศนาแล้วเราทำอะไรได้มากมายนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราถึงความสำเร็จเราทำได้อนุชนมาตามเป้าเด็กละวีมาตามเป้าเราสอนได้ดีตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเป้าหมายนั้น ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เหนื่อยเปล่าศูนย์เปล่าว่างเปล่าไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับ มีคำคำหนึ่งนะครับที่บอกว่า ยากจนจนแต่เหลืออ่ายากจนจนเหลือแต่ความสำเร็จ ยากจนจนเหลือแต่ความสำเร็จ มีความสำเร็จแต่ไม่มีสิ่งอื่นนะครับบางครั้งเรามีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คริสตจักรมอบหมายให้เราบอกว่าเรารับใช้พระเจ้าเกิดผลอย่างมากมายประกาศได้มากมาย แต่บางครั้งเราไม่หลงเหลือพระเจ้าในชีวิตของเราเลยเพราะว่าเรางาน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 แล้วก็พึ่งกำลังของตัวเอง วันนี้นะครับอยากจะหนุนใจเราทุกๆคนวันนี้เรารับใช้พระเจ้าโดยมีพระเจ้างานนั้นจะเป็นงานที่สำเร็จและมีคุณค่าไม่เหนื่อยเปล่านะครับ ผู้รับใช้ ของพระเจ้าหลายคนนะครับเหนื่อยเปล่านะครับ เราเป็นครูระวีใช่ไหมครับ ครูระวีที่ไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเท่ากับ ครูระวีที่ล้มเหลวนะครับครูระวีที่ล้มเหลวเท่ากับยัดเยียดเส้นทางแห่งความล้มเหลวให้กับผู้เรียน เจ็บจี๊ดนะครับตรงนี้ผมเคยทำมาก่อนและผมกำลังเคยยัดเยียดความล้มเหลวให้กับผู้เรียนอนุชนที่คริสตจักร ครูระวีที่ไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเป็นครูระวีที่ล้มเหลวครูระวีที่ล้มเหลวคือผู้ยัดเยียดเส้นทางแห่งความล้มเหลวให้กับผู้เรียน นะครับ นักเทศน์แหละครับ นักเทศน์ด้วยเช่นเดียวกันหลายคนที่นี่นะครับเป็นนักเทศน์ไปแล้วนะครับปีสามปีสี่นะครับโดยเฉพาะปีสามปีสี่ก็ได้เทศนาแล้วใช่ไหมครับ หนุนใจท่านนะครับนักเทศน์ที่ไม่ติดสนิทกับพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าเป็นนักเทศน์ที่ล้มเหลวนักเทศน์ที่ล้มเหลวเป็นผู้ยัดเยียดความล้มเหลวให้กับผู้ฟัง วันนี้ผมไม่ปรารถนาที่จะให้เราทุกคนยัดเยียดนะครับความล้มเหลวให้กับผู้ฟัง ดังนั้นนะครับก้าวแห่งชัยชนะเราต้องมีพระเยซูคริสต์ หากวันนี้เรากำลังยัดเยียดความล้มเหลวให้กับตัวเองและผู้ฟังเนี่ยให้เรารีบก้าวไปพร้อมกับพระเจ้า อาเมนไหมครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงใหม่ ชีวิตของเราจะมีพระเจ้า เพราะหลายครั้งนะครับ ผมถูกคำนี้ด่านะครับ ผู้รับใช้ที่ไม่ติดสนิทกับพระเจ้า เท่ากับผู้รับจ้าง ผู้รับใช้ที่ไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเท่ากับผู้รับจ้าง เจ็บปวดนะครับ ผมไม่ปรารถนาและเชื่อแน่ว่าพระเจ้าก็ไม่ปรารถนาให้เราเป็นผู้รับจ้างนะครับใครๆก็ทำได้นะครับรับจ้าง แต่ผู้ที่จะรับใช้พระเจ้ามีสักกี่คน วันนี้ลองถามใจตัวเองนะครับเราอยากจะเป็นผู้รับจ้างหรือว่าอยากจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เข้มแข็งในพระเจ้าครับ เป็นผู้รับใช้พระเจ้าดีกว่าผู้รับจ้าง ในประการที่สองนะครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ครอบครองอยู่เหนือสังคมของเรา เราทุกคนก็เหนื่อยเปล่า ในข้อที่หนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตอนขอนะครับบอกว่าถ้าพระเจ้ามิได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า นี่กำลังพูดถึงภาพวงกว้างเมื่อกี้กำลังพูดถึงภาพวงแคบตอนนี้วงกว้างแล้วสังคมของเรานะครับ อันนี้ผมจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ ในสมัยนั้นนะครับคนยามมีไว้สำหรับ เฝ้ายามเฝ้ายามหมายถึงเฝ้า อะไรครับ เฝ้าภัยนะครับไม่อยากให้ภัยมาต้องมีการเฝ้าไม่อยากให้ศัตรูมาเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยมีการรบ รบโดยไม่ไม่มีอะไรอ่ะอุปกรณ์เรดาร์หรือว่าไม่มี สัญญาณเตือนภัยสัญญาณการขโมยไม่มีนะครับแต่ต้องใช้คนยามคนยามต้องยืนอยู่นะครับ คนยามต้องยืนอยู่ กษัตริย์โซโลมอนกำลังบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ครอบครอง นครนั้นถือว่า เหนื่อยเปล่าถึงแม้ว่านครนั้นจะเพียบพร้อมด้วยทหารที่เก่งเพียบพร้อมด้วย รถม้าที่ แข็งแกร่งนะครับก็เหนื่อยเปล่าจริงๆมายังชีวิตของเราประยุกต์มายังชีวิตชุมชนของเราที่นี่กำลังพูดถึงภาพวงกว้างในการอยู่ร่วมกันที่นี่นะครับ ชุมชน ผู้รับใช้สวนภูชุมชนผู้รับใช้ที่นี่ มีพระเจ้าครอบครองก็จะไม่เหนื่อยเปล่าแต่ถ้าพระเจ้าไม่ครอบครองเหนื่อยเปล่าเหนื่อยเปล่ายังไงครับเหนื่อยยังไงคนยามที่นี่อ่าประยุกต์นิดนึง ใครเป็นพ่อหอแม่หอครับขอดูมือหน่อย ออนกับใครครับพี่วันใช่ไหม พี่วันนะครับ สมมุติว่าเป็นคนยามเล็กๆนะครับคอยดูแลนะครับคอยดูแลในหอ นะครับ วันนี้ถ้าไม่มีพระเจ้านะครับ ท่านทั้งสองก็เหนื่อยเปล่า ดังนั้นนะครับท่านทั้งสองต้องอธิษฐานขอให้ ทุกคนที่นี่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขอให้ทุกคนที่นี่มีพระเจ้าเป็นการส่วนตัวและท่านจะไม่เหนื่อยเปล่านะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จากพ่อหอแม่หอแล้วนะครับอาจารย์ธนินนะครับเป็นอาจารย์ฝ่ายนักศึกษาของเรานะครับวันนี้ เราเห็นว่าอาจารย์ธนินต้องมีอะไรรับผิดชอบหลายหลายอย่างจริงๆหน้าที่ของคนยามเนี่ยคือ คอยสอดส่องอยู่นอกกำแพงนะครับมองดูนอกกำแพงว่ามีศัตรูมาหรือไม่แต่วันนี้ทำไมกลับกันนะครับอาจารย์ต้องมาดูข้างในเราว่ามี อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ามีการสู้รบกันเกิดขึ้นหรือเปล่าในในชุมชนของเรานะครับวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหอแม่หอหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เราให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งในชุมชนของเรานะครับเราจะไม่เหนื่อยเปล่าและชุมชนของพระคริสต์ที่นั่นก็คือสวรรค์ และใครบ้างที่อยากจะไปสวรรค์ เยอะแยะนะครับชุมชนอยากที่นี่อยากจะสัมผัสกับสวรรค์แต่เมื่อเขาก้าวเท้าเข้ามาก้าวแรกเราต้องให้เขาสัมผัสถึงสวรรค์ของพระเจ้าให้ได้อาเมนไหมครับ เราต้องให้ให้ให้พวกเขาเนี่ยเมื่อก้าวเข้ามาเราต้องให้สัมผัสฝ่ายจิตวิญญาณว่าโอ้ ที่นี่แหละ สวรรค์นะครับที่นี่แหละที่นี่เลยนะครับสวรรค์ของพระเจ้า ถ้าที่นี่ไม่มีพระเจ้า ถ้าที่นี่ไม่มีพระเจ้า พ่อหอแม่หอเหนื่อยเปล่านะครับถ้าที่นี่ไม่มีพระเจ้า